สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ในสวนกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามนะคะสวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้เลยนะคะ ก็จะมีบอนมาแบ่งหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ วันนี้ใครสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถเลือกชมเลือกสะสมได้นะคะ สามารถสั่งซื้อที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้แล้วก็เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อ้อมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ใครสะดวกปลายทางก็แจ้งหนูได้เลย อันนี้บอนเก่าไม่มีชื่อนะคะ เม็ดทั่วใบเลย นี่ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะ ใบใหญ่ๆ อันนี้นะคะได้สามสายพันธุ์เลย จะมีรามสูรนะคะ อัศวินดำนะคะ สีเข้มๆ แล้วก็จะมี นายมั่นปืนยาวด้วยนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้นะคะเป็นแผงมาจากชมพูพานเมื่อกี้นี้นะคะ ชื่อดีด้วยเท้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าหนูจำชื่อไม่ได้ แล้วก็จะมีอันนี้มณีเมืองนนท์นะคะ คุ้มมาก แพ็คคู่อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาท กันหาชาลีค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ วันนี้มีทั้งกันหาชาลีแล้วก็นางมัสซีมาแบ่งเลยนะคะ โทนสีสวยเนี่ยค่ะ กันหาชาลีจะออกสี น้ำตาลส้มๆนะคะ อันนี้ต่อด้วยนางมัสซีเลยนะคะ นางมัสซีจะออกโทนชมพูนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ ไม้เก่าทั้งคู่เลย อันนี้ลูกไม้ผสมพรพะล่วงนะคะ สีแบบเพิงสวยแล้วก็มีหน่อแล้วนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ออกน้ำตาลเพิงๆอันนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะคะ ด่างด้วยแบบนี้แล้วก็จะมีอสงไขยมานะคะ ในกระถางเดียวกันเลย อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ สีสวย ก็อสงไขยไม้ด่างนะคะ สาวโพธารามนะคะ อันนี้ไม้กัดสีก็จะกัดเป็นสีขาว อันนี้มีหน่อแล้วนะคะ นี่ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละ ขอแปดสิบนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ รหัสชอช้างนะคะ อยู่กับอันนี้ไม้ปลายค่ะ ชมพูพานนะคะ แพ็คคู่ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ชมพูพานเนี่ยค่ะ ป้ายมาด้วยนะคะ ใบเรียวยาว อันนี้ได้ดาวเหนือนะคะ กับอันนี้จะเป็นสมใจปองนะคะ สุขสมใจปอง อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ แพ็คคู่สองสายพันธุ์ อันนี้จะเป็นนาคขนดหางนะคะ เป็นไม้เก่าโทนก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พื้นเขียวเม็ดมานะคะ แล้วก็ทรงใบสวยนะคะ แปลกๆหน่อยนะคะนี่ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาท อันนี้มันคุ้มมากๆนะคะ เป็นฟอร์มกอมาเลย อันนี้เป็นเท้าอัศวกรรมรามสูรนะคะ ใบยาวกับอันนี้เป็นเหลืองมณีรัตน์นะคะ อยู่ด้วยกันเลย อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม้เก่าค่ะอันนี้หายากนะคะ ใบยาวกัดสีด้วยนะคะ เป็นไก่เจ้าเล่ห์นะคะ อันนี้จะอยู่กับเมืองนครชุมนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่แปดสิบนะคะ เมืองนครชุมจะเป็นตัวแผงด้วยนะคะ นี่ดูใบเขานะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่อ่ำนะคะได้สองต้นคู่ในกระถางนะคะสีเริ่มกัดแล้ว สวยมากแล้วใบแข็งนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่แปดสิบนะคะหลวงปู่อ่ำกัดชมพูขาวเขียวนะคะ อันนี้เป็นไก่แก้วมาลายทองนะคะต้นละแปดสิบบาทด้านล่างที่งอกมามีดอกด้วยนะคะน่าจะเป็นเจ้าสาวแผงนะคะนี่แพ็คคู่กันไปเลยนะคะกัดหน้าแล้วด้วยอันนี้นายมั่นปืนยาวนะคะสองต้นคู่ด้วยสวยมากอันนี้ให้ไปอยู่ที่แปดสิบนะคะกัดสีเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นเหลืองสุริยฉานนะคะอ้าวโคนต้นเป็นเหลืองวันชนะนะคะได้สองแบบไปนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะไม้เหลืองอันนี้เป็นไก่ทองนะคะไก่ทองก็จะกัดแดงกระดูกขาวแล้วก็มีไผ่ขาวมาด้วยนะคะอยู่ในกระถางเดียวกันเลยอันนี้ให้ไปหกสิบนะคะอันนี้ลูกไม้เหลืองค่ะหัวใบก็จะมีแบบ ดำๆแบบนี้ด้วยนะคะมีเม็ดปะป่ายอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะสวยมากอันนี้สองต้นนะคะในกระถางพอหลวงพ่อโตนะคะอันนี้ก็เป็นชมพูกระดูกดำอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสวยมากแล้วใบแข็งใบหนานะคะอันนี้ดาราสวรรค์นะคะนี่กัดจนใบห่อเลยหน้าตาเขาจะคล้ายๆทรงใบไก่หน่อยนะคะอันไผ่นี่จะเป็นเท้าทองอินนะคะอันนี้จะอยู่กับ พลอยชมพูนะคะแพ็คคู่กันมาอันนี้ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะอันนี้จะเป็นทศพรสอนรักนะคะสวยมากกัดสีแล้วนะคะอันนี้จะอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะคือตอนเด็กๆเขาก็จะออกสีเขียวนะคะ เนี่ยค่ะทศพรสอนรักอันนี้องค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะใบใหญ่ๆอันนี้อยู่กับพญามัจจุราชด้วยนะคะอันนี้ให้ไปแพ็คคู่เลยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะคุ้มมากอันนี้ไผ่ชมพูค่ะยังไม่หมดค่ะมี อันนี้เป็นไก่แผงนะคะที่กัดชมพู สวยเลยนะคะได้แพ็คคู่ด้วยอันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยทั้งคู่เลยสีชมพูเข้มๆเลยนะคะอันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะอันนี้เดือนมกราคมนะคะตับเดือนใบกลมนะคะเดือนเขาจะกลมทุกเดือนเลยอันนี้แพ็คคู่ให้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะอ่าอันนี้ออกใบกลมนะคะกลมด่างลายปลาคาร์ฟด้วยแล้วก็อันนี้จะเป็นรวยล้นฝากระถางนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะเขาอยู่ด้วยกันเลยอันนี้เป็นเดือนอ๋อไม่ใช่เดือนอันนี้เป็นตับจังหวัดค่ะใบกลมกาญจนบุรีนะคะกับมณีล้อมเพชรนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะใบแข็งมากเลยนะคะอันนี้อันนี้เป็นพรสวรรค์นะคะจะอยู่กับอันดามันนะคะคู่นี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะสีชมพูกับโทนเข้มๆนี่นะคะอันนี้ที่ดาสวรรค์ค่ะอันนี้แล้วก็อันนี้เป็น อ่าถ้าจำไม่ผิดจะเป็นไม้เก่านะคะนี่กัดสีแล้วด้วยคู่นี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ไม้หัวค่ะอันนี้ ใบอาจจะไม่ดกเท่าไหร่นะคะเมืองใหม่ค่ะแล้วก็ไก่ทองนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ อ่าแปดสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ อันนี้ก็ช่อสวยให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะ เหลืองศึกษาศาสตร์ อันนี้จะเป็นเท้าโกไสนะคะ ฟอร์มนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะ เท้าโกไสอันนี้เป็นมหาอำนาจนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบนะคะ มาพร้อมหน่อด้วย อันนี้เป็นพระยาพันวังนะคะ พระยาพันวังอันนี้ขอต้นละหกสิบนะคะ อันนี้ลูกไม้เหลืองส้มนะคะ มีเม็ดด้วย อันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะ สวย อันนี้เดี๋ยวโตขึ้นส้มก็จะเข้มขึ้นอีกนะคะ กัดเม็ดชมพูขาว คุณหญิงทองม้วนนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ม้วนสวยเลยนะคะ เป็นไม้โทนชมพูนะคะ ไก่ชะม้อยนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท ไก่ชะม้อยเขาจะเป็นไก่ที่ใบเล็กนะคะ แล้วก็กัดสีดีนะคะ อันนี้ดาราลายค่ะ ต้นละห้าสิบนะคะ อันนี้ก็มีเม็ดแล้วก็กัดพื้นแดงด้วย ชมพูทวีปค่ะ อันนี้ขอต้นละห้าสิบนะคะ สวยมาก อันนี้คือป้ายมาแล้วแต่เด็กเลย อันนี้เป็นภูตะวันนะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้ลูกไม้ค่ะ สวยมาก เป็นไม้กระดูกออกกระดูกดำนะคะ เส้นใบชัด อันนี้แบ่งอยู่ที่ต้นละเก้าสิบนะคะ ใครชอบก็สามารถอ่า เลือกชมได้เลย หนูขอเป็นลูกไม้งองูแล้วกันนะคะ สวยมาก เนี่ยค่ะ อันนี้ไก่มเหสวนนะคะ กัดสวยมาก แล้วก็อยู่กับบอนเก่านะคะ คู่นี้ขออยู่ที่เก้าสิบนะคะ แพ็คคู่ค่ะ ไก่มเหสวนก็หน้าชมพูมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไผ่ด่างนะคะ มีชื่อว่าหางหงด่างนะคะ ใบยาว แล้วก็อันนี้จะอยู่กับ วันเสาร์นะคะ ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แพ็คคู่ อันนี้ก็เป็นไผ่ด่างใบยาว อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ นี่จะอยู่กับงามวงวาน อันนี้ให้ไปอยู่ที่ เจ็ดสิบนะคะ อันนี้เป็นบัวแก้วนะคะ สวยมาก เป็นใบกลมชมพูนะคะ โตขึ้นเปิดด่างด้วย อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละหกสิบนะคะ ชมพูทวีปค่ะ อันนี้ขอต้นละห้าสิบนะคะ สวยมาก อันนี้คือป้ายมาแล้วแต่เด็กเลย อันนี้เป็นภูตะวันนะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ทับทิมบูรพานะคะ ต้นละสี่สิบบาทนะคะ ใบไทยแล้วก็กัดสีแล้วนะคะ อันนี้ต้องมนตาค่ะ อันนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ไม้ด่างค่ะอันนี้ เป็นแสงทองคำนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่เก้าสิบนะคะ อันนี้หัวใจมังกรนะคะ ฟอร์มนี้ขออยู่ที่ต้นละหกสิบนะคะ เริ่มกัดแดงมาแล้ว สุดปรารถนานะคะ อันนี้ต้นละห้าสิบนะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะนี่พื้นเยี่ยมเข้มกัดแดงนะคะ อันนี้เป็นม่านนางพิมพ์ค่ะ ไซส์สี่นิ้วขออยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะ ม่านนางพิมพ์ อันนี้สุโขทัยหนึ่งนะคะ หรือสุโขทัยใบไทยนะคะ ตัวเก่าเลย อันนี้มีแบ่งต้นเดียวนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะ ชายชนนะคะ มีมาแบ่งหนึ่งต้นค่ะวันนี้ อันนี้ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะ ป้ายสวยๆเลย ท้าวฮิรันพนาศูนย์นะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะ ปลายแดง มณีเมธาค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท อันนี้โตขึ้นกัดชมพูนะคะ มณีเมธา กาคาบพริกนะคะต้นละแปดสิบบาทอันนี้สวยมากนะคะเป็นไม้ที่ใบแข็งด่างด้วยนะคะอันนี้ลูกไม้ค่ะสวยมากเป็นไม้กระดูกออกกระดูกดำนะคะเส้นใบชัดอันนี้แบ่งอยู่ที่ต้นละเก้าสิบนะคะใครชอบก็สามารถอ่า เลือกชมได้เลยหนูขอเป็นลูกไม้งองูแล้วกันนะคะสวยมากเนี่ยค่ะ อันนี้กำเนิดทรัพย์นะคะไม้สายหวานค่ะใครชอบโทนออกชมพูหน้านี้จะออกหน้าหวานเลยนะคะก็สนใจสามารถกดตะกร้าได้เลยนะคะสำหรับกำเนิดทรัพย์เนี่ยค่ะสวยๆเลยกำเนิดทรัพย์นะคะอันนี้หนูขออยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะเป็นไม้โทนหวานๆสีเทพารักษ์นะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็จะเป็นไม้สาย dark โทนเข้มนะคะสีเทพารักษ์เนี่ยค่ะใบไทยนะคะอันนี้เป็นลูกไม้ใบยาวค่ะใบจะออกพิ้วๆนะคะมีเม็ดขึ้นด้วยอันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะอันนี้เป็นปีกหงนะคะจะอยู่กับหนุมานคุกฝุ่นหนุมานคุกฝุ่นจะกัดชมพูนะคะเวลาโตขึ้นปีกหงก็เริ่มกัดแล้วนะคะแพ็คคู่อันนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะสองสายพันธุ์ อันนี้รามสูรนะคะ อันนี้คือตอนกัดสีเต็มๆนะคะก็จะกัดเป็นออกโทนลายแดงๆนะคะตอนเด็กก็จะเป็นใบสีเขียวมาก่อนนะคะรามสูร เพชรเจ็ดสีค่ะอันนี้ไม้หัวนะคะ ใบเดียวสวยมากเลยพองอกออกมานะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่แปดสิบนะคะเพชรเจ็ดสีอันนี้เป็นพิเภกนะคะกัดลายพิเภกเฉยๆจะกัดลายคล้ายๆทศกัณฐ์นะคะแล้วก็อันนี้เป็นขวัญดาวนะคะคู่นี้นะคะแพ็คคู่ให้ไปเจ็ดสิบค่ะบวรรัตนโกสินทร์นะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะไม้ใบยาว นี่เลยโทนขาวใบยาวขีดจะเป็นขีดแดงๆนะคะยาวๆหริพุนชัยนะคะอันนี้เป็นไม้เก่าโทนน้ำตาลนะคะใบยาวอันนี้ให้ไปแปดสิบนะคะหริพุนชัยอันนี้เทพดารุณีค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะสีแจ่มสีสวย นี่นะคะอันนี้ไก่สวรรค์นะคะต้นละเจ็ดสิบนะคะไก่สวรรค์ ไก่สวรรค์จะเขียวเข้มกัดหน้าแดงนะคะในเมืองนครชุมค่ะขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทแอบมีสบายนางฟ้าติดมาด้วยนะคะให้ไปพร้อมกันเลยอันนี้เป็นวันเสาร์กับทองพันช่างนะคะคู่นี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะเจ้าสาวค่ะอันนี้ขอห้าสิบนะคะเจ้าสาวป้ายมาแล้วด้วยนะคะ อันนี้เป็นทองประกายแสดนะคะต้นละเจ็ดสิบนะคะมีหน่อแล้วทองประกายแสดจะสีแจ่มนะคะออกสีแสดๆส้มๆหน่อยนะคะอันนี้จะเป็นมณีเมฆขราแผงนะคะปกติก็จะมีป้ายมาอันนี้ไม่มีป้ายนะคะ นี่มีแข้งแล้วก็อันนี้เป็นกวนอิมแผงนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้นะคะเป็นกวนอิมแผงจริงๆเขามีชื่อของเขาด้วยนะคะ นี่ใบยาวสวยมากออกลายๆนะคะ แล้วก็อันนี้มีไก่มาอันหนึ่งไก่วันเสาร์นะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะ อันนี้เป็นเทพอัสดงนะคะเค็มๆกับลูกไม้ไก่นะคะ ออกหวานๆชมพู อันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นไก่รัศมีนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละเก้าสิบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้แล้วก็ add ไลน์ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ